มาครับกลับมาอยู่กับหมูหยองกันต่อ โอ้โห ห่างหายไปนานหมูหยอง เปลี่ยนทรงผมกันซะหน่อย อืม เอาทรงอะไรดีแฮะ ที่ผ่านมาก็ส่วนมากจะไว้ผมสั้นกัน อืม ผมยาวดูซิว่ามีอะไรเข้าตาหรือเปล่า หมูหยองมันไม่ค่อยเข้ากับผมยาวแฮะ อืม ทรงนี้ก็ ถือว่าเป็นหนุ่มเซอร์ เกมต่อไปเราจะเจอกับลิเวอร์พูล โอ้โห นัดนี้เอริกเทนฮาก ส่งหมูหยองมาเป็นตัวสำรองอีกแล้วแทนเวรติ ก็หวังว่าจะสามารถกลับมายึดตัวจริงได้สักที เบื่อจริงๆแท็กติกนี้ เทนฮากชอบใจจริงๆ ฝั่งลิเวอร์พูลก็นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากดิโอโก้ทาคาคาร่า ขอ match rating ที่ หกจุดห้า เหรอ หวังว่าจะทำได้นะ จังหวะนี้ โอ้โห วารานโคตรแน่น ได้ย้อนของแมนยูลูกนี้ยังไง ซันโช ฝากมาที่หมูหยอง โอ้โห เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆ มีความเร็วลูกนี้ ซัด เรียบร้อย โอ้โห ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง โอ้โห แท็กติกนี้ของเทนฮากก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ตัวสำรองของเทนฮากก็มาลงมาเปลี่ยนเกมอีกแล้วอย่างกับในชีวิตจริง อือหือ ซัดโคตรคม จังหวะนี้สวย ดักบอลสวย หมูหยอง แอนโทนีฝากมา โอ้โห แทงช่องนี้ให้กอริอา เบิ้ลมาที่หมูหยองลูกนี้ ลากมาสุริมเส้นย้อยมา มงเรียบร้อย ซานโช โอ้โห โอ้โห พลิกขึ้นมานำเป็นหนึ่งประตูต่อสองลูกนี้ มานำลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร ในชีวิตจริงก็เจอไป เจ็ดศูนย์ โอ้โห นัดนั้นแฟนแมนยูแทบร้องไห้ เล่นอะไรของพวกมันก็ไม่รู้ จังหวะนี้บูโน่ฝากมาที่คาเซมิโร่ให้หมูหยองโอ้โหเจอเสียบลูกนี้ตัดเกม อุ้ยเด่นนั่งใช่ไหมมึง สวย ลูกนี้บอลมาขึ้นที่หมูหยองอีกครั้งหนึ่งแทงทะลุช่องมาให้โกเรียโอ้โห สะบัดลูกนี้โคตรสวยหลุดมา เรียบร้อยโอ้โห ไปไกลแล้ว หนึ่งประตูต่อสาม เรียกได้ว่า แผน แผงหลังของลิเวอร์พูลเริ่มรวนแล้ว อือหือหลังหักลูกนี้ วันได้ สัตว์โดยซ้ายเต็มข้อเข้าไป มาจังหวะนี้โจต้าเล่นลูกนี้ เด็กยา อลิซอนเล่นสั้นมา ฝากมาที่คิมบาเบ้ โอ้โหเอาสวยงามตัดได้ลูกนี้อูยองบูโน่ เรียบร้อยโอ้โห โคตรคม โอ้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แผงหลังลิเวอร์พูลรวนสุดๆ จังหวะนี้ ยังไงผ่านได้ไหมผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โห แมนยูบุกมาถล่มลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสี่ในบ้านโอ้โหส่วนทางกับชีวิตจริงจริงๆ ก็ถือว่าลงมาเปลี่ยนเกมพอสมควรหมูหยอง อือหือเรตติ้ง แปดจุดแปด สามแอสซิสต์หนึ่งประตู ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกดาวซันโวเป็นของโฟเดนจาก MANCHESTER ซิตี้ สิบสี่ ประตู สิบสี่ แมตช์โอ้โห โคตรโหด อืมส่วนแน่นอนหมูหยองของเราก็นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งใน Assist Leader ที่ เก้า ลูก โอ้ยโฟเดนโคตรโหด แอสซิสต์ไปห้าเลยเหรอ เกมนัดนี้ก็เกมใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ MANCHESTER UNITED ของเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี จังหวะนี้มูหยองยังไงหยอดขึ้นหน้ามาให้ซันโชตกเข้ากลางมาโกเรีย แอนโทนี เมนดี้ เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห อีคูคูเรียมงชงขึ้นหน้ามาหมูหยองได้อยู่สวยตอกส้นมาลูกนี้แอนโทนีครั้งหนึ่ง บอลบุกของเชลซีลูกนี้ยังไงข้อการหาช่องอยู่คูคูเรยาแทงต่อช่องนี้เบิ้ลมาเอ็มโบบิเลโอ้โห ขึ้นมาแล้วยิงได้เลยเว้ยอะไรครับเนี่ย อู้หาช่องยิงจนได้แฮะ สัตว์ด้วยซ้ายแสกหน้าเดียเข้าไป จังหวะนี้ต้องเร่งแล้วแมนยูยังไง ให้มาเลเซีย มาเลเซียลูกนี้ลากมา ลากกินตัว ขึ้นมาก่อนหมูหยอง ออกด้านข้างมา โอ้โห แน่นชิบหายเอาได้อยู่หมูหยองลูกนี้ยังไงยกมาโอ้โหเมนดี้ เอา โอ้โห โอ้ โคตรเหนียว รีเจม รีเจมลูกนี้ อือหือโคตรคล่องตกกลางมา เมสันเมาส์อุ้ยเดกอา เล่นสั้นมาที่มูหยองลูกนี้ยังไง คาเซมิโร่ออกด้านข้างมาเวลติเล่นกับคาเซมิโร่ ฝากมาที่หมูหยอง หมูหยองให้มาเลเซีย สวยข้ามหลอก อุ้ยช่องนี้ ซันโช ไปได้อยู่ซันโชยังไงตกเข้ากลางมา โอ้โห ติดบอล ลูกเต็มมุม โอ้เอาเก็บตกได้ ซันโช ยังไงหมูหยองลูกนี้หาช่องโอ้โห โอ้โห เบาเกิน แรติ ฝากมาที่แอนโทนี วิ่งฉีกแล้วลูกนี้ยกมาให้หมูหยองเอาบอลลง ซัด เตะมุมลูกนี้เปิดโค้งเข้ามามงโอ้โห โอ้เหนียวเกินไปแล้วแมนดี้ ยังไงแอนโทนีเปิดอีกครั้งหนึ่งมงลูกนี้เรียบร้อยโอ้ยสักที โอ้ย เอาเอายังไงยังไงโอ้โห หัวจะปวดกว่าจะยิงได้ไอชิบหาย กดอยู่ตั้งนานแมนยูของเรา ได้ลูกตีเสมอจากมูหยองหม่งเข้าไปลูกนี้ อือหือ เซฟไม่ทันละเมนดี้ จังหวะนี้อุ้ยดักสวยในย้อนแมนยู ยังไงโคเรียออกด้านข้างมาที่แอนโทนี อุ้ยได้อยู่ วิ่งสิเพื่อนโยกมายังไงลูกนี้ ยังไงม้วนหนึ่งสองโอ้โห เอาดักบอลได้อีกหมูหยองอีกครั้งหนึ่ง หาช่อง โอ้โห เอามินดี้บอลพลาดอย่างได้อยู่ ซิลวาเรียบร้อยโอ้โห ยิงแซงนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาครึ่งหลัง โอ้โห เมนดี้ลูกนี้เบิ้ลหน้าพลาด เข้าทางผู้เล่นของแมนยู โอ้โหจบคมชิบหายลูกนี้ซิวา เขี่ยลูกลูกนี้ยังไง วิเจม คืนมาที่จอร์จินโญ่ จะหมดเวลาแล้ว ภูริสิทธิ์ เล่นกับรีเจม ไม่มีช่องข้อการหาช่องอยู่ผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โห พลิกแซงขึ้นมานำชนะไปของแมนยู โอ้ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยฤดูกาลนี้เจอทีมใหญ่เนี่ย สะใจสุดๆเรตติ้ง เก้าจุดสอง ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่ง โอ้โหฟิลโฟเดนได้ Player of the Month นะไม่แปลกใจ ที่แกเล่นยิงกับแอสซิสต์ขนาดนั้น ส่วนก็ assist leader ก็ยังเป็นของมูยองอยู่ช่วงนี้ อือหือฟอร์มดีสุดๆ เกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนัดนี้ MANCHESTER UNITED เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อือหือดาร์บี้แมตช์นัดนี้ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็นัดนี้ใช้รูดิเกอร์ยืนคู่กับ มาร์ติเนส ส่วนบูโน่ลองโดน drop เป็นสำรองไปก่อน ฟอร์มไม่ค่อยดีแฮะ อืมเมดี้แคลส ฮากันยี่ ดีอาร์ต อืม เดอะบอยอยู่ กองหน้าตัวเก่งของเขาฮาแลนด์และโฟเดน ยังไงโฟเดนอันตรายหมอนี่อย่าให้มันเล่นบอลเข้าบอลสิเพื่อน โอ้โห ยิงลูกนี้อุ้ย อือจ่ายโคตรดี โฟเดนแทงช่องนี้ อุ้ยได้แกอาเรียกว่าเรียบร้อยแล้ว ยังไง แทงต่อทะลุช่องมาที่ซานโช โอ้โห ได้ฟาว ลูก ฟรีคิกลูกนี้ เปิดย้อยเข้ามามง อืมเจ้าคันเซโล เล่นกับโฟเดน ลูกนี้เจ้าคันเซโลโอ้โหขี่ข้ามฟากก็สวย แต่หลบลูกนี้ อุ้ยลองสวยแฮะลูดิเกอร์เอาเบิ้ลพลาด มาเลสอุ้ยเอายังได้อยู่ซิตี้ ฮาแลนด์ฮาแลนด์อีกครั้งหนึ่งโอ้ย มาอีกครั้งหนึ่งของซิตี้เดอะบอย เจ้าคาเซโล หาช่องกันอยู่ ลูกนี้ยังไง ยืนกันดีๆยืนกันดีๆ ฟิลิป โอ้โหหาช่องสวย เอาเกือบเข้าประตูตัวเอง จังหวะนี้เล่นสั้น โฟเดน เบิ้ลมา เดอะบอย สวยหมูหยอง ได้ย้อนยังไงวิ่งไปเพื่อนวิ่งไป โอ้โห ลากลุยเดี่ยวมาลูกนี้หมูหยองหาเพื่อนอยู่ โอ้โห ไม่มีช่องว่ะ จังหวะนี้ ขึ้นเกมของแมนยูโอ้ยจ่ายพลาด สวย ตอกส้นสวย โอ้โหไม่ผ่านเอเดซอน อือหือมาร์ติเนส หมูหยอง อุ้ยมีความเร็ว ลงมาก่อน ยังไง เห็นเพื่อนอยู่เสาไกลลูกนี้ตกกลางมาโอ้โห ยิงยากยิงเย็นยิงยิง เปลี่ยนตัวผู้เล่นกันซะหน่อยส่งอังเดรซิลวาที่ยิงประตูชัยลงมาเมื่อนาทีแล้ว เปิดโค้งมาลูกนี้ เอนโทนี่ ฝากมาที่มูยอง แทงช่องนี้แอนโทนี่โอ้โห เฮ้ย ถึงจะล้ำหน้าแต่ลูกนี้ต้องเข้าแล้วเนี่ยแอนโทนี่ เอ้าจ่ายพลาดชิบหายแล้ว โฟเดน ฮาแลนด์เรียบร้อยโอ้โหไปพลาดอย่างนี้ก็ไม่เหลือ อืม ไม่พลาดให้ใครมาพลาดให้ฮาแลนด์ลูกนี้ก็ เฮ้ย คาเซมิโร่ มูหยองขอบอลลูกนี้ยังไง แทงต่อโอ้โหยังได้อยู่ ซานโช ซานโชลูกนี้พิว โตกลางมาซิวามูหยองโอ้ยแอนโทนี ยังได้อยู่ แทงช่วงนี้ให้แอนโทนีซัดด้วยขวาเรียบร้อยโอ้โห มาว่ะ ตีเสมอลูกนี้ของเจ้าบ้าน ยังไม่ยอมง่ายๆ โอ้ยแปลกใจจริงๆแอนโทนีซัดด้วยขวาลูกนี้ เฮ้ยอย่าปล่อยให้ฮาเลน เอ้าโฟเดนกระชากมาลูกนี้ชิบหายแล้ว เฮ้ย อุ้ย มาต่อเนื่องว่ะซิตี้ เจ้าคาเซโร่ ให้ดูบอยเฮ้ยฮาเลนอุ้ย เต็มมุม เปิดโค้งเข้ามา อื้อหือเข้ามือดิงยา จังหวะนี้ ทดเวลาบาดเจ็บแล้ว เบิร์นเร็วมาที่มุยอง ชิงกันหาช่องอยู่เอา ซานโชหลุดมาแล้วยังไงซานโช ซัดเองเรียบร้อย โอ้โห ยิงช่วงทดเวลาอีกแล้วโอ้ยสะใจสุดๆ อือหือยิงคมจริงๆลูกนี้ซานโช โอ้โห จังหวะนี้เคลียร์บอลก็หมดเวลาเลยสิครับโอ้โห เจ็บแสบชนะอย่างนี้ โอ้ย อี พี นี้ก็ฟอร์มทีมกับฟอร์มส่วนตัวของเราก็ดีสุดๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่ อี พี หน้า